ดูเขาหยอกกันนะคะ ดูเขาหยอกกันยูโร ดอลลาร์ เขาหยอกเล่นกับแม่ แม่เขาก็นอนก็เล่นหาง แต่นี่ดูเงินปอนด์ค่ะ เงินปอนด์พยาธิเขาเยอะมากค่ะ เมื่อคืนโอ้โห แล้วเมื่อกี้ก็ ติดขาก้นอีกอะค่ะ ต้องดึงออกอะแล้วก็น่าสงสารมาก ต้องป้อนนมแพะอะค่ะ ซื้อนมแพะมาป้อนให้เขาสงสารมากเลยตัวนี้เดียวเขาไม่ค่อยร่าเริงเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะดูหนุนหนุนดูพี่ๆเขาเล่นกันนะดูค่ะเขาสนุกมากเลย และดูยูโร สนมาก แต่เงินปอนด์น่าสงสารมากค่ะกลัวเขาไม่รอดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาป้อนนมอีกนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มาป้อนนมหนูอีกนะคะ นะคะ อดทนนะลูกนะ เดี๋ยวก็หมด อ่ะ กิน อืม เอากิน อืม อืม กินนะลูก อ่ะ กินให้หมดเลย กินนมให้หมด ทำไมอะลูกสะกิดทำไมคะ อืมอืมคุณปอน นะยูโร ไหนมือหน่อยที่ยูโร ยูโร เขาหลับเล่นหางแม่ก็ใหญ่เลย สนุกสนุกกับหางแม่เขา